สวัสดีคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมา รีวิวนะผมฟาร์มข้าวกับฟาร์ม spaw monster นะผม ซึ่งฟาร์มข้าวเนี่ยผมเพิ่งสร้างเสร็จเมื่อกี้นะผม มันก็จะ จุกจิกหน่อยนะครับผมประมาณนี้เลย นะ ทำไมผมถึงทำแบบนี้นะผมผมมองว่ามันเท่ดีนะผม ผมจะไม่ทำแบบธรรมดาเนาะเพราะว่ามันดูมันไม่เท่สำหรับผมเนาะโอเค นะครับสำหรับใครที่จะทำแบบผมก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยผมจะสร้างให้ดูนะผม นี่ก็จะเป็น ส่วนตรงนี้จะเป็นฟาร์ม ข้าวนะผมตรงหน้าก็จะเป็นฟาร์มแครอทนะผม แล้วก็ตรงนั้นก็เป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่ผมเพิ่งทำเสร็จไป ไม่นานมานี้นะผมคือฟาร์ม spaw monster นะผม ฟาร์ม spaw monster ก็หาชมได้ใน YouTube เลยนะผมผมจะไม่สร้างให้ดูเนาะ โอเคผมจะขึ้นไปดู อุ้ย Iron Golem Iron Golem อีกแล้ว โอเคนี่ผม ฟาร์ม spaw monster ก็จะประมาณนี้ผม monster ก็จะเกิดในส่วนของที่เราสร้างไว้ตรงนี้นะผมแล้วก็ น้ำก็จะพามันไปตกลงไปข้างล่างนะผม อุ้ย อุ้ย โอเคเห็นยังตกไปละผมก็ตกเหมือนกันนะครับ ส่วนของตัวนี้ก็จะเป็นวงจรเปิดปิดน้ำผมซึ่งผมจะไม่ทำอยู่ด้านบนนะผมผมจะทำจากด้านล่างขึ้นไปนะผมเนื่องจากว่า ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันเป็นบั๊กหรืออะไรที่ทำ ด้านบนลงมาด้านล่างไม่ได้นะผมก็เลยทำจากด้านล่างขึ้นไปด้านบนนะครับ ส่วนทางลงผมก็จะอยู่ตรงนี้นะผม นี่ลงไปเลย ผมก็ได้ขุดลงไป ที่ผมต้องใช้น้ำก็คือมันง่ายเนาะมันประหยัดทรัพยากรผมจะไม่ใช้บันไดผมนี่เลยนะผมก็จะเป็นใยแมงมุมนะผมนี่ก็จะเป็น เรียกว่าอะไร เนื้อนะผมแล้วก็นี่ก็เป็นใยแมงมุม ธนูกระดูกแล้วก็ ตรงนี้นะผม gunpowder ใช่ป่ะจะเอาไปทำระเบิดนะผม ผมจะไประเบิดหาแร่ในนรกกัน นะครับ นี่ก็จะเป็นจุดที่ ซอมบี้ตกมาตายนะผมหรือว่า monster ต่างๆตกมาตายก็จะตกมาตรงนี้นะผม พอตกมา เสร็จปุ๊บ ไอเทมก็จะไหลมาตรงนี้นะผมลงมาแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดคัดกรองนะผม นี่เลยก็ไปหาชมได้ใน YouTube อีกเช่นเคยนะครับผม <laughs> ซึ่งผมจะไม่สอนให้ดูนะเพราะว่ามันมีคนสอนเยอะแล้วเนาะ ครับนี่ก็จะเป็นขยะเอ้ยขยะอยู่ไหน เนี่ยขยะก็จะมีกองอยู่ตรงนี้นะผม โอเค อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย โอเคก็ตัดภาพมาจากด้านล่างนะผม ตอนนี้ผมก็โดนไอ้ซอมบี้ตามอยู่นะผม ซึ่ง ผมก็จะล่อให้มัน อุ๊ย ตกใจ ตกใจกันเลยทีเดียว โอเค ในส่วนของตรงนี้ผมก็จะทำให้มันซอมบี้บางตัวมันก็จะเดินตกลงไปนะผมเนี่ย เห็นป่ะ ตกลงไปละ อุ๊ย เดี๋ยวกูก็ตกตามอีก อุ๊ย ใจเย็นๆดีเพื่อน โอเค ทีนี้ก็ตกลงไปหมดแล้วเนาะ เห็นป่ะ คือผมจะไม่ทำรั้วกั้นนะผม เพื่อให้ monster มันตกลงไปอีกทีครับ ยังไงผมขอนอนก่อนผม ตัดภาพไปตอนเช้าเลยผม ไป โอเค ตอนนี้ก็เช้าวันที่เรียบร้อยนะผม ผมจะพาไปดูฟาร์ม ข้าวกับฟาร์มแครอทของผมกันนะครับผม นี่ ตอนนี้ฟาร์มใหญ่ๆผมก็มีอยู่ 4 ฟาร์มแล้วนะผม ฟาร์มตกปลา ฟาร์ม iron golem เอ้ย ฟาร์ม iron แล้วก็ฟาร์ม spaw monster อุ๊ย ตกใจอีกแล้ว แล้วก็ฟาร์มข้าวนะผม ฟาร์มข้าวนี่มันจะไม่เป็นอัตโนมัติเนาะ มันจะเป็นแบบเก็บอัตโนมัติมากกว่านะผม สวิตช์ก็อยู่ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวผมขอขึ้นไปด้านบนก่อน ส่วนของฟาร์ม spaw monster ผมก็จะไม่รีวิวนะครับผม ไปหาชมได้ใน YouTube ได้เลยนะครับผม มีสอนให้เยอะแยะมากเลย นี่ก็เป็นวงจรต่างๆที่ผมวางเอาไว้นะผม ใช้ทรัพยากรเยอะพอสมควรนะผม อันนี้ผมเพิ่งปลูกเนาะ เพิ่งทำเสร็จแล้วก็มาอัดเลย ผมมันก็เลยไม่โตนะผม ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ ทีนี้ผมก็จะ มาอธิบายก่อนว่าเป็นยังไงมายังไงนะผม อย่างแรกเลยนะผม ผมจะวาง hopper นะผมยาวไปตั้งแต่จุดตรงนี้จนถึง จุดสุดท้ายก็คือท้ายเลย ท้ายสุดเลยนะผม ท้ายสุดแล้วก็ จะวาง1อันไว้อยู่ใต้น้ำตรงนี้นะผม ให้เพื่อว่า มันจะ น้ำเนี่ยมันจะพัดเอา อะไรวะ เขาเรียกว่าอะไร ข้าวหรือว่า seed พวกเนี้ยตกลงไปตรงนี้ แล้วก็ลำเลียง ลงไปสู่ hopper ด้านล่างนะผม แล้วก็เราก็จะไปเก็บเอาอยู่ตรงปลายนี้ผม ซึ่งในอนาคตผมก็จะทำเป็น จุดเก็บ อยู่ตรงนี้ผมเป็นห้องเก็บใหญ่ๆเลย ซึ่งเราก็จะกดสวิตช์ตรงนี้ แล้วก็ เก็บไว้ตรงนี้ แล้วก็เอาไปปลูกใหม่นะผม สำหรับขั้นตอนการทำงานนะผม ผมจะให้ดู นะผม เป็นการสับสวิตช์นะผม เปิดวงจรน้ำนะผม ดูนะครับผม สับไปปั๊บแบบนี้เลย น้ำก็จะปล่อยออกมา เก็บเอาแครอท กับข้าวทั้งหมดนะผม ลงไปนะผม เห็นยัง เดี๋ยวผม นี่โอเคเลย ก็ขั้นตอนทำก็ ยุ่งยากพอสมควรนะผม เพราะว่าคิดเองเนาะ อันนี้ก็คิดเอง ผมจะใช้เป็นลูกสูบนะผม ลูกสูบที่มันเป็นกาวตัวดึงเนาะ ผมไม่รู้ว่าเรียกอะไร ผมแล้วก็เป็น สับวงจรกับ ไอตัวนี้นะผม เนี่ยตัวเนี้ยผมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร แล้วก็ ปิดสวิตช์มันก็จะทำการดูดน้ำกลับคืนนะผม แบบนี้เลยนะครับ เนี่ยไอตัวเนี้ยผมหาชื่อมันก่อน อะไรวะ observer นะผม observer ก็จะเป็นตัวหน้าที่ที่ว่าถ้ามีสิ่งของอะไรบางอย่างเนี่ยมาบังหน้ามันตัวเนี้ยมันก็จะทำงานนะผมส่งสัญญาณไฟไปยังอีกจุดหนึ่งซึ่งเป็นจุดนี้นะผมไอตัวนี้ก็เป็นตัวยิงน้ำนะผมโอเคแบบนี้เลย แล้วเราก็ไปปลูกแครอทกันอีกทีนะผมเดี๋ยวผมให้ดูส่วนไออะไรวะผลผลิตนะผม ผลผลิตอยู่ตรงนี้เลย เห็นยัง อันนี้ก็ก่อนหน้านี้ผมก็ได้กดไปอีกรอบหนึ่งผมเพื่อทดสอบระบบนะผมแล้วก็ปลูกใหม่นะครับ โอเค ไม่มีอะไรนะอีกอย่างหนึ่งก็คือสำหรับใครที่ไม่มีลูกสูบเนาะแนะนำให้เป็นประตูแบบนี้นะผม สับสวิตช์มันก็จะปล่อยน้ำเนี่ยแบบนี้นะผมเห็นยัง แล้วก็สามารถใช้แทนลูกสูบได้นะผมสำหรับผมจะใช้ลูกสูบเนาะ ลิ้นพันกันเลยทีเดียว โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ในการรีวิวผมสำหรับ2ฟาร์มโปรเจกต์ใหญ่ของผม ไอ้ฟาร์มข้าวมันก็ไม่ใหญ่หรอกแต่ว่าไอ้ตรงนี้มันก็เหนื่อยกว่าจะทำเสร็จมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะผมโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับ EP หน้าผมจะทำอะไรก็ รอติดตามกันได้ผมโอเคบายเจอกันคลิปหน้าผม